นี่ ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะครับคนเก่ง พ่อแม่ไปไหน
ผมหลงทาง
ไม่เอา ไม่เอา อย่าทำฟู่ช่วยด้วย พี่เหมย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่เหมย ช่วยด้วย
คุณ คุณมาที่นี่ได้ไง
ผมคิดว่าคุณทิ้งไปแล้วซะอีก
กะไว้ไว้เจอคุณอีกว่าจะคืนให้ แต่ว่าคืนตอนนี้มันก็คงไม่ได้แล้วคุณ มันเปื้อนไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก คุณเก็บไว้ดีแล้ว แล้วนี่คุณอยู่กันสามคนพี่น้องเหรอ
ใช่ พ่อแม่ผมตายตั้งแต่ตอนผมยังเด็กๆนะ
คุณเลี้ยงน้องๆมาตั้งแต่ยังเด็กๆเหรอ
แต่ก่อนมีป้าข้างบ้านช่วยเลี้ยงคุณ แต่ว่าป้าแกก็ย้ายไปตั้งนานแล้ว
คุณนี่เก่งจัง
ผมไม่เก่งหรอกคุณ ถ้าผมเก่งจริงๆนะ ป่านนี้น้องผมคงอยู่สุขสบายไปกว่านี้แล้ว
คุณเก่งจริงๆ น้องๆคุณก็ดูมีความสุขนะ ผมว่าเดี๋ยวผมช่วยมา
เสี้ยนต่ำนิ้วนี่คุณ เดี๋ยวผมออกให้ เจ็บนิดนึงนะ
ขอบคุณนะ ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว